นี่เอาให้ดูเลย พี่นกทำอันนี้มา ผัดบวบใส่ไก่โอ้ยขนมจีนน้ำยานี่เดี๋ยวต้องมาซ้อนถุงเดี๋ยวกลัวมันแตกในตู้เย็น เนี่ย นี่พริกอะไรอ่ะ พริกเผาหมูพริกเผาหมู แล้วก็ทำอันนี้มาให้กินกับขนมจีนด้วยโอ้โหน่ากินจริงๆน่ากินมากเลยแต่ว่าอันนี้ต้องซ้อนถุงเดี๋ยวมันไปแตกในตู้เย็น เดี๋ยวเรียกลูกน้องมาซ้อน ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมหมู เกี๊ยวต้มยำเกี๊ยวต้มยำเกี๊ยวต้มยำซื้อมาที5 ถุงเลยนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ย ใส่กับ โฮกคือ นี่ มีเกี๊ยวกรอบเกี๊ยวกรอบ มีขนมจีนด้วยคุณผู้ชม ร้านครัวดอกไม้ป่าถนนราชมันคา หลังโลตัสนครปฐม ใครที่ไปเที่ยวเกษตรกำแพงแสนแวะไปกินได้นะคะอร่อยที่สุดในโลกเลยร้านพี่นกครัวดอกไม้ป่า เขาเปิดทุกวัน 11:30 นถึง 5 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนี่ ปลาช่อนโฮคือเนี่ยร้านเขาอร่อยที่สุดในโลกเลย อร่อยที่สุดในโลกเลย อยากกินที่ไหนที่ไหนจะสู้ร้านพี่นกไม่ได้อร่อยที่สุดในโลก โอ้ยซื้อมาให้เยอะเลยพี่นกอ่ะ ให้เยอะเลย โอ้ซื้อเย็นตาโฟ5พิเศษ แล้วก็ลูกชิ้นกุ้งอีก250เนี่ยดูแต่เย็นตาโฟพี่เขาซื้อมาดูเถอะ นี่ลูกชิ้นกุ้งอีกคุณผู้ชมเนี่ยดูสิ เนี่ยดูดิโอ้โหน่ากินมาก พี่นกเขาจะซื้อร้านที่อร่อยที่สุดมาให้แม่กิน ซื้อร้านที่อร่อยที่สุดอันนี้ก็บอกก๋วยจั๊บตีนไก่ ซื้อมาให้กิน2 ถุงก๋วยจั๊บตีนไก่ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ไอ้หมูสับต้มบ๊วยโอ้ยอยากกินตั้งนานแล้วเพราะว่า ดูอันนี้ผัดพริกแกงถั่วฝักยาว อันนี้น้ำ ปลาช่อนโฮคือ หมูสับต้มบ๊วยเนี่ยอยากกินตั้งนานแล้ว แล้วก็พี่ก็มีซื้อห่อหมกมาให้ด้วยเนี่ย ห่อหมกซื้อมาให้ต้อง6 ห่อนะเนี่ยซื้อมาให้ต้อง6 ห่อ แล้วพี่ก็บอกว่าเนี่ย ให้พี่กินเต้าหู้ก่อน เดี๋ยวมันจะไม่กรอบมีโน้ตมาด้วยนี่หมูแดง หมูแดงน่ากินมากร้านพี่นกกับหมูแดงเขาก็เป็นใครเข้าไปก็ต้องสั่งนะร้านเขาทำหมูแดงอร่อย นี่ไข่ชะอม ไข่ชะอม หมูแดงเขาอะน่ากินมากอันนี้เต้าหู้ พี่ก็บอกแม่คุณแม่ต้องกินเต้าหู้ก่อน แล้วมันไม่กรอบ อร่อยมาก ให้คุณผู้ชมดู นี่ค่ะ นี่ ไข่ชะอมไข่ชะอมนี่หมูแดงน่ากินมากหมูแดง เนี่ยคุณผู้ชมดูเด็ ครัวดอกไม้ป่าครัวดอกไม้ป่าถนนราชมันคาหลังโลตัสนครปฐมเปิดทุกวัน 11:30 นถึง 5 ทุ่มครึ่งอาหารหลักร้อยแต่คุณภาพหลักหมื่นอร่อยที่สุดในโลก เป็นตึกแถว3คูหาหน้าถนนใหญ่เลยนะ เขาขายมา10 กว่าปีแล้ว กินอาหารมา64 ปีอ่ะร้านนี้อร่อยที่สุดในโลก หมูแดงอร่อยมาก หมูแดงอร่อยจริงๆคุณผู้ชมอันนี้เต้าหู้ทอด ขอบคุณพี่นก ร้านครัวดอกไม้ป่านะคะขอบคุณมากๆขอให้พี่รวยเป็นหมื่นล้านเพราะทุกวันนี้เขาก็รวยอยู่แล้ว แม่เคยให้พรพี่นกนะ พี่นกเขาบอกพี่ ไม่ต้องมาให้พรหนูมันเป็นไปไม่ได้ บ้านเขาอะอันนี้รวยจริง สามีพี่นกเนี่ย เป็น เจ้าของเหมืองแบบ ถมดินถมหินถมทราย อันดับหนึ่งของประเทศ พี่นกเขาอะ สามีพี่นกนะ ไปแบบ ให้คน ลงทุนที100 ล้านอะ ให้คนไปลงทุนที100 ล้านอะ อร่อยมาก ผัดเต้าหู้ผัดเอง เต้าหู้ กระเทียมพริกไทยมีหมูแดงหมูแดงหมูแดง อร่อย หมูแดงร้านพี่นกอร่อยจริงๆอบน้ำผึ้ง แล้วจะมีรสชาติมากินเร็ว สบู่หน้าใสลีน่าจังใครที่อยู่นครปฐมไปซื้อกับพี่นกได้นะ แม่ฝากเขาขายอยู่ก็ละ50 บาทไม่ต้องเสียค่าส่งให้แม่ ใครที่ไปกินก็ซื้อกับพี่นกได้ ตอนนี้มีงานเกษตรกำแพงแสนใช่ไหมที่จังหวัดนครปฐมอ่ะแวะไปกินร้านพี่นกเลย คนที่ไปเที่ยวงานเกษตรกำแพงแสนอ่ะ เต้าหู้ เต้าหู้อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ พี่นกก็ทำกับข้าวอร่อย ไปร้านพี่นกต้องสั่งนะปลาช่อนโฮกคือหมูแดงอบน้ำผึ้ง ไก่อบน้ำผึ้งไก่ย่างหมูแดง แล้วก็ผัดกะเพราไก่บ้าน อร่อยที่สุดในโลก แล้วก็ผัดผักบุ้ง กะปิ เขาจะใส่กุ้งแห้งตัวโตอร่อยมากแล้วก็ แกงคั่วหอยขมอร่อยมาก เนี่ย คือแกงของเขาก็อร่อยผัดพริกแกงอะไรอ่ะอร่อยมากแล้วบอกเลยนะน้ำยา ขนมจีนน้ำยาของพี่นกอร่อยที่สุดในโลก เพราะว่าเขาใช้ปลา ใส่ลงไป ในน้ำยา ขอบคุณนะคะพี่นกร้านครัวดอกไม้ป่าถนนราชมันตราหลังโลตัสนครปฐม ขอบคุณมากๆค่ะ จระเข้หันเคยกินแล้ว กินนู่นที่ ตลาดน้ำสามภาคสี่ภาค ชลบุรีอ่ะเหม็นสาบจะตายห่า เหม็นสาบกินไม่ได้เลย เต้าหู้ทอดก็อร่อยมาก แบบว่ามัน กระเทียมพริกไทยอ่ะแล้วเต้าหู้กรอบนอกนุ่มในว่ามันหอม หอมกลมกล่อม หมูแดงหมูแดง หมูแดงอร่อยมาก ให้ดูของอาจารย์เนี่ย พี่นกดูพี่นกเอามาให้เนี่ยดูแต่ดูแต่ โอ้โห กินได้เป็นเดือนกินได้เป็นเดือนกินได้เป็นเดือนเนี่ยเห็นไหมกินได้เป็นเดือนกินได้เป็นเดือน นี่หมูสับต้มบ๊วยหมูสับต้มบ๊วย เราเห็นที่แบบ คนเขากินกันไง เราก็ดูแล้วน้ำลายไหลมาโอ้ยต้องกิน จะให้ลูกน้องไปซื้อใช่ไหมคราวนี้มันไม่อร่อยมันมีแต่พวก ต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองทำไง ก็จ้างต่างด้าวทำไง มันไม่อร่อยสักร้านเลยแถวประตูน้ำเนี่ย นี่ อันนี้น้ำส้มคั้น ว้า อร่อยมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ